สวัสดีครับ พบกับรายวิชา PY หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของบทที่ หก นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดกันในเรื่องของแสงครับ แสงนะครับเป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่เราเจอกันในวิชาฟิสิกส์นะในหลากหลายเรื่องนะ เรามาดูสมบัติกันก่อนนะครับว่าสมบัติของแสงนั้นตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีมุมมองของแสงใน แบบต่างๆได้หลายแบบนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับในมุมมองแบบใหม่นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันในบทต่อๆไปนะฮะก็คือเขาบอกว่าแสงนั้นมันเป็นอนุภาคครับ นะคือมี ลักษณะเป็นกลุ่มก้อนนะฮะเหมือนกับ เป็นวัตถุที่วิ่งไปเป็นก้อนเลยนะฮะ ซึ่งปรากฏการณ์ที่เรา เชื่อว่า แสงเป็นอนุภาคนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกโฟโตอิเล็กทริกนะครับซึ่งอธิบายได้อย่างสมบูรณ์โดย ไอน์สไตน์นะฮะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในอดีตตั้งแต่อดีตมาเลยเนี่ยเราเชื่อว่าแสงนั้นเป็นคลื่นครับ คลื่นกับอนุภาคแตกต่างกันนะในมุมมองของ ฟิสิกส์ในสมัยก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นไอการที่แสงเป็นคลื่นเนี่ยมันเห็นได้อย่างชัดเจนนะเพราะอย่างเราคุ้นเคยกับคลื่นต่างๆเช่นคลื่นน้ำคลื่นในเส้นเชือกเนี่ย นะและแสงเนี่ยมันมีสมบัติที่ คลื่นในสมัยก่อน เอ่อมันควรจะมีนะไม่ว่าจะเป็นสะท้อนหักเหแทรกสอดเลี้ยวเบน นะครับ นี่ก็มันบอกว่าแสงนั้นควรจะเป็นคลื่น คำถามที่ตามมาก็เลยกลายเป็นว่าตกลงแล้วแสงมันเป็นคลื่นหรืออนุภาคกันแน่ นะ เดี๋ยวเราค่อยมาตอบคำถามนี้กัน แต่ถ้าแสงเป็นคลื่นนั้นเราบอกว่าแสงนั้นเป็นคลื่นตามขวางครับ เพราะว่า จากเรื่องของสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กเรารู้แล้วว่าสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กนั้นมันเป็นองค์ประกอบของคลื่น ของแสงและแสงนั้นก็คือจัดเป็นคลื่นที่เรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นคลื่นที่ ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ นอกจากนี้นะครับ ความเร็วแสงนะครับ เราพบว่ามันมีค่าคงที่นะครับในสุญญากาศมีค่าประมาณนี้นะฮะ โดยที่คลื่นนั้นมันมีหลายความยาวคลื่นหรือหลายความถี่นะแล้วแต่ว่าเราจะบรรยายมันถึงความยาวคลื่นหรือความถี่ของคลื่น แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นแสงใน ความยาวคลื่นใดก็แล้วแต่นะครับ มันมีอัตราเร็วในสุญญากาศนะครับประมาณนี้สามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีเป็น ความเร็วที่ที่สูงที่สุดของสรรพสิ่งต่างๆที่เรารู้ คราวนี้ ตาเราเนี่ยนะฮะ เป็น อวัยวะที่สามารถมองเห็น แล้วก็ สีเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราเห็นว่าวัตถุมีความแตกต่างกันทางสมบัติกายภาพของสีนะ เรารู้ว่าเราเห็นสีได้ก็เพราะว่ามันมีแสง นะ ที่มีสีต่างๆเนี่ย มันสะท้อนจากวัตถุมาเข้าตาของเรา นะ นั้นนี่คือเรื่องของแสงนะครับแล้วก็ความจริงต่างๆข้อเท็จจริงต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เราจะต้องมา ค่อยๆทำความเข้าใจกัน ในการศึกษาเรื่องแสงนะครับนะอย่างในกรณีที่ง่ายที่สุดที่ทำกันมาตั้งแต่ใน ยุค เริ่มต้นเลยก็คือ เรามองให้แสงนั้นมันประมาณได้เป็นรังสีครับก็คือเป็นรังสีของแสง วิธีการมองนี้นะครับก็คือเขาจะใช้ลูกศรเป็นตัวแทนของการเดินทางของคลื่นนะฮะ เรามองมันเป็นคลื่นนะครับในบทนี้เราจะมองให้แสงเป็นคลื่น นั้นที่ของลูกศรตัวนี้เนี่ยมันบอกถึงการที่ว่าคลื่นเดินทางไปทางไหน ในคลื่นเองเนี่ยมันก็จะมี เฟสต่างๆของคลื่น นะครับ แล้วมันก็จะมีเฟสที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับที่รวมกันแล้วเราเรียกว่ามันเป็นหน้าคลื่น wave front ตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างคลื่นคลื่นน้ำในทะเลนะครับจะเห็นว่ามันจะมีสันคลื่นใช่ไหมครับ แล้วมีท้องคลื่นและมีตำแหน่งอื่นๆถ้าเราดูเฉพาะตำแหน่งที่เป็นสันคลื่นที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะ แล้วก็ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นแนว ที่เป็นตัวนี้แหละครับ มองเป็นหน้าคลื่นของมันหรือเป็นแนวของสันคลื่นหรือเป็นแนวของ ตำแหน่งของคลื่นที่มีเฟสเดียวกัน เราก็จะเห็นมันเป็นแนวที่เคลื่อนที่ไปเวลาเคลื่อนที่ไปด้วยเพราะนั้นไอเดียเดียวกันครับเวลาที่รังสีของแสงมันเคลื่อนที่ไปอย่างเช่นในรูปนี้มันไปทางขวา หน้าคลื่นมันก็จะ มีการเคลื่อนที่ไป ไปทางขวาด้วย นั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของคลื่นนะครับ โดยที่รังสีตัวนี้เนี่ยมันจะ ตั้งฉากกับ หน้าคลื่นครับ นะ ปกติแล้วเนี่ยนะในตัวกลางนะ แสงเนี่ยมันเดินทางได้นะคือแสงเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเดินทางในตัวกลางมันเดินทางในสุญญากาศได้ไม่มีตัวกลางก็เดินทางได้ แต่ถ้ามีตัวกลางแสงมันเดินทางได้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ความเร็วของมันจะลดลงไปกว่า สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาที แล้วก็ ถ้าเกิดตัวกลางตัวนั้นเนี่ยมันเป็นตัวกลางเปล่าๆเลยโล่งๆไม่มีวัสดุอะไรมาขวางทางของแสงเลยนะครับ รังสีของแสงเนี่ยนะหรือว่าคลื่นแสงเนี่ยเราบอกว่ามันจะเดินทางเป็นเส้นตรงครับ แต่ในกรณีที่ แสงมันเดินทางนะครับในตัวกลางอยู่ แต่ว่า มีสิ่งมากีดขวางนะครับอย่างในรูปนี้สามรูปนี้ก็จะเห็นว่า มีสิ่งกีดขวางครับแล้วก็สิ่งกีดขวางที่ว่านั้นมีช่องเปิดอยู่ด้วยนะ อย่างในรูปแรกนี้ ถ้าเกิดว่าแสงนั้นมีความยาวคลื่นเป็นแลมดานะครับความยาวคลื่นก็คือถ้ามองจาก สันคลื่นเนี่ยนะ สัน โทษครับหน้าคลื่นนะฮะ ว่าไอ้ลูกศรนี้คือรังสีของคลื่นนะ แล้วก็ที่เป็นเส้นขนานกันเนี้ยนี่คือหน้าคลื่นที่อยู่ติดกัน หน้าคลื่นที่อยู่ติดกันตัวนี้นะครับ ระยะห่างของมันคือตัวแทนของความยาวคลื่นครับ จินตนาการของคลื่นน้ำนะถ้าเรามองคลื่นน้ำ นะจากด้านบนเราจะเห็นสันคลื่นที่อยู่ติดกันนะระยะจากสันคลื่นถึงสันคลื่นนั้นก็คือความยาวคลื่นนั่นเอง นั้นถ้านี่คือความยาวคลื่นครับของ คลื่นแสงที่เดินทางมาแล้วมาเจอสิ่งกีดขวางที่เปิดมีช่องเปิดอยู่โดยช่องเปิดนั้นมีระยะ ดีครับ คราวนี้ธรรมชาติของการที่คลื่นแสงหรือว่าคลื่นอื่นๆก็ได้นะครับจะเป็นคลื่นน้ำหรือคลื่นอะไรก็แล้วแต่ แต่ในที่นี้เราพูดถึงเรื่องคลื่นแสงนะในบทนี้ ธรรมชาติของมันเวลาที่มันผ่านช่องเปิดเนี่ย เราพบว่ามันขึ้นอยู่กับว่าช่องเปิดที่ว่านั้นมีขนาดเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับความยาวคลื่นครับ ในรูปแรกนี้ถ้าเกิดว่าช่องเปิดนั้นมันโตกว่าความยาวคลื่นมากๆนะถ้าแลมดานั้นมันมีค่าน้อยกว่า ขนาดของช่องเปิดดีมากๆเครื่องหมายน้อยกว่าสองอันติดกันนะครับแปลว่ามันน้อยกว่ามากๆนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตรงส่วนไหนที่คลื่นมันเจอสิ่งกีดขวางเอาไว้มันไปต่อไม่ได้ มันก็จะทะลุเข้าไปอีกด้านหนึ่งไม่ได้ครับ แต่ในส่วนไหนที่มันเป็นช่องเปิดนะครับ ส่วนของคลื่นตรงนี้มันจะผ่านเข้าไปในบริเวณด้านหลังได้ แต่คลื่นมันก็จะเดินทางต่อไปเสมือนกับว่ามันถูกบล็อกเอาไว้บางส่วน แต่ก็ยังคงเป็นรังสีของคลื่นและหน้าคลื่น ที่มีทิศทางอันเดิมตรงไปอันเดิม ไอเดียตัวนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าเรามี แสงฉายแสงไปนะครับและกำแพงของเรามันมี รูมันมีช่องเปิดอยู่ ถ้าเอาฉากมารองรับด้านหลังเนี่ยครับ ถ้ารูมันโตพอนะครับสิ่งที่เราเห็นด้านหลังฉากก็คือจะเป็น แสงที่ทะลุผ่านรูเท่านั้นและรูปร่างของ แสงที่เกิดขึ้นบนฉากก็จะเป็นรูปเดียวกับรูที่เปิดอยู่นั่น นั่นเองนะนี่คือในกรณีแรกถ้าช่องเปิดมันมีขนาด ที่มากกว่าความยาวคลื่นมากๆคราวนี้ถ้าเกิดว่าช่องเปิดนั้นมันมีขนาดพอๆกันครับกับ ความยาวคลื่นนะดูจากรูปนะครับระยะ D ตรงนี้คราวนี้เนี่ย มีค่า ประมาณความยาวคลื่นแลมดาครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตรงไหนที่มันผ่านไปไม่ได้ก็ยังคงผ่านไปไม่ได้ครับ แต่ว่าส่วนที่ผ่านไปได้ตรงนี้เนี่ยคราวนี้มันจะไม่ได้เดินทางเป็น คลื่นในทิศทางเดิมอย่างเดียวเท่านั้น มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการเลี้ยวเบนเกิดขึ้นครับมันจะมีส่วนด้านข้างนะฮะในส่วนนี้นะครับและส่วนนี้ ที่เห็นว่าคลื่นนั้นมันจะ เลี้ยวไปจากแนวเดิมนะแนวเดิมขึ้น คลื่นมันเคลื่อนที่ไปทางขวาอย่างเดียวแต่พอเจอช่องเปิดตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคลื่นมันออกไปด้านข้างด้วยครับและหน้าคลื่นสังเกตหน้าคลื่นนะครับมันจะกลายเป็นหน้าคลื่นที่โค้งๆเหมือนกับคลื่นวงกลมเหมือนกับเราโยนหินลงไปในน้ำแล้ว มันเกิดเป็นคลื่น ที่มีลักษณะเป็นวงกลมหน้าคลื่นเป็นวงกลมออกไปในทุกทิศทุกทาง และอันนี้ หน้าคลื่นที่เข้ามาที่เราเรียกว่าเป็นแบบหน้าคลื่นระนาบนะครับเพราะว่าหน้าคลื่นมันตรงขนานกันเป็นระนาบเลย พอเจอช่องเปิดที่ขนาดพอๆกันแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการเลี้ยวเบนขึ้น นะกลายเป็นคลื่นที่ เกือบจะเป็นคลื่นวงกลมนะครับเพราะว่าการเลี้ยวเบนจะเห็นว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับตรงขอบตรงด้านนี้เนี่ยมันยังไม่มีคลื่น ที่ โผล่มาปรากฏให้เห็นในบริเวณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าความ ยาวคลื่นนั้นนะครับมันมีขนาดที่มากกว่าช่องเปิดมากๆพูดง่ายๆคือถ้าช่องเปิดเล็กเล็กมากๆเลยเล็กมากๆเมื่อเทียบกับความยาวคลื่น การเลี้ยวเบนมันจะมากขึ้นครับแล้วมันจะทำให้เสมือนกับว่า ช่องเปิดเล็กๆมากๆเนี่ย มันเป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นวงกลมเลยครับนั้นหน้าคลื่นที่ออกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นคลื่นวงกลมเลย และนี่คือสามพฤติกรรมของเวลาที่คลื่นมันเคลื่อนที่ในตัวกลางนะฮะคลื่นแสงนะครับเคลื่อนที่ในตัวกลางแล้วก็เจอสิ่งกีดขวางที่เป็นช่องเปิดที่มีขนาดต่างๆโดยสรุปแล้วคือว่าพฤติกรรมของมันขึ้นอยู่กับขนาดของช่องเปิดครับเมื่อเทียบกับความยาวคลื่น นั้นเราจะใช้ความจริงข้อนี้นะครับในการศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไป ปรากฏการณ์แรกนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นสมบัติของคลื่นนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการสะท้อนครับ นั้นมีแสงนะครับ ที่แทนด้วยรังสีของแสงนะครับ เดินทางเข้ามา แสงนี้ถูกมองให้เป็นคลื่นครับ เพราะนั้นพอคลื่นมาเจอกับตัวกลาง คือคลื่นในที่นี้เนี่ยมันก็จะเดินทางอยู่ในตัวกลางหนึ่งนะครับ พอมันมาเจอตัวกลางอีกตัวกลางหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวกลางเดิมก็คือเป็นตัวกลางที่สองนั่นเอง ธรรมชาติของคลื่นนึงก็คือว่ามันจะเลือกสองอย่างครับ ถ้าไปต่อได้มันก็จะทะลุต่อเข้าไปข้างใน ซึ่งปรากฏการณ์นั้นเดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปหน้าที่เราเรียกว่าการหักเห เพราะพอมันพยายามเข้าไปข้างในสู่ตัวกลางที่สองได้เนี่ย มันจะไม่ได้ไปในแนวตรงเดิมๆครับ แต่มันจะหักเหไปจากเดิม แต่มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่พยายามที่จะกลับสะท้อนกลับและเดินทางในตัวกลางเดิมได้ครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์สะท้อนนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วก็คือว่าถ้ารังสีของแสงเนี่ยนะครับ ถ้าคลื่นแสงมันเดินทางจากตัวกลางหนึ่งและไปบังเอิญบังเอิญไปเจอกับอีกตัวกลางหนึ่งที่มันไปต่อไม่ได้นะฮะในที่นี้เราจะสมมติให้มันจากรูปนี้ครับ จะเห็นว่ามันเป็นตัวกลางที่ทึบแสง แสงมันทะลุเข้าไปไม่ได้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะสะท้อนอย่างเดียวนะ สะท้อนแล้วก็เคลื่อนที่อยู่ในตัวกลางอันเดิม ไม่สามารถทะลุเข้าไปสู่ตัวกลางอันใหม่ไม่ได้ ซึ่งเราเรียกว่าการสะท้อนและรังสีที่เข้ามานะจนมากระทบตัวกลางณตำแหน่งหนึ่งเนี่ยนะเราจะเรียกว่ารังสีตกกระทบครับ หลังจากที่กระทบแล้วมันก็จะสะท้อนออกไปนะเป็นรังสีของแสงที่เป็นตัวแทนของการสะท้อนของแสง เราจะเรียกรังสีดังกล่าวว่าเป็นรังสีสะท้อนครับ คราวนี้การสะท้อนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นผิวเป็นหลักเลยครับ ถ้าพื้นผิวเป็นแบบเรียบนะครับ ที่เราเรียกแบบว่าสะท้อนแบบมีระเบียบหรือ specular reflection การสะท้อนมันจะเป็นระเบียบตามไปด้วยฮะ มันมีกฎที่ตามมาซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผิวมันขรุขระนะฮะ ผิวไม่เรียบครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารังสีของการสะท้อนนั้นมันก็จะไร้ระเบียบครับ ตอนเรายิงแสงเข้าไปจากรูปนะครับ จะเห็นว่าเรายิงแสงเข้าไปครับ พอถึงจุดตกกระทบแล้วเนี่ยปุ๊บนะ การที่พื้นผิวขรุขระเนี่ยมันทำให้รังสีสะท้อนมันออกไปได้หลายทิศทางไร้ระเบียบครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอมันไร้ระเบียบแล้วไม่เห็นว่ามันไปในทิศทางไหนที่เด่นชัดนะครับ มันก็เกิดการที่มัน ไม่เห็นเป็นแนวของ รังสีสะท้อนดังที่เห็นในกรณีที่ผิวมันเรียบนะครับอันนี้จะเห็นนะฮะแสงที่เข้ามานะฮะ พอมาถึงจุดตกกระทบนะฮะ มันสะท้อนออกไปเป็นลำให้เห็นอย่างชัดเจนเลยเพราะว่า รังสีของแสงมันเป็นระเบียบพร้อมใจกันไปในทางนี้ แต่ถ้าเกิดว่าผิวมันขรุขระนะครับเราจะไม่เห็นแนวของแสงที่ออกมาดังกล่าว การสะท้อนแบบผิวขรุขระนี้เราเรียกว่าเป็นแบบ diffuse นะครับก็คือเป็นการสะท้อนแบบ ที่มันแพร่กระจายนะครับ ภาพที่เราเห็นแล้วก็จะเห็นเป็นแสงมันสว่างสว่างเกิดขึ้นแต่ไม่มีลำของแสงที่สะท้อนออกไปให้เห็นอย่างเด่นชัด คราวนี้ทั้งสองพื้นผิวนี้ลักษณะการสะท้อนที่เกิดขึ้นมันต่างกันครับ มันก็เลยเราสามารถมาอธิบายคร่าวๆได้นะครับว่าทำไมถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนและฝนตกนะฮะขับรถบนพื้นถนน ที่ฝนตกเนี่ยมันดูทางได้ยากกว่าปกติเหตุผลเพราะว่าถ้าฝนตกนะครับผิวของถนนมันจะถูกเคลือบด้วยชั้นของผิวน้ำนะ ซึ่ง เปรียบเสมือนกับว่ามันมีผิวน้ำที่เรียบ เคลือบอยู่ นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่แสงนะฮะ แสงสะท้อนเนี่ย มาจากที่อื่นใช่ไหมครับตอนกลางคืนนะแสงจากแหล่งอื่น เวลาสะท้อนเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงที่มันจะสะท้อนออกมาแล้วเข้าตาของเรานะทำให้ทัศนวิสัยในการขับรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ คำอธิบายก็คือว่าแสงสะท้อนเนี่ย มันก็อาจจะพุ่งมาเข้าตาของคนขับ ทำให้เรามองเห็นมันไม่ชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถนนนั้นมันแห้งแล้วก็มีลักษณะเป็นขรุขระดังที่เห็นนะครับ แม้ว่าจะมีแสงมาจากที่อื่นมาตกกระทบบนถนนมากมายนะครับแต่การสะท้อนจากผิวถนนนั้นมันแบบไร้ระเบียบครับเป็นแบบ diffuse เพราะฉะนั้นแสงที่สะท้อนเนี่ยมันก็จะ เข้ามาสู่ในตาของคนขับเนี่ยน้อยกว่าปกตินะทำให้เรา ไม่เห็นแสงที่จ้าและทำให้เราแสบตาเนี่ยนะเอางี้ละกันนะครับ นั้นนี่คือคำอธิบายโดยใช้ลักษณะของพื้นผิวของการสะท้อนของแสง คราวนี้นะครับเราจะจำกัดการพิจารณาของเรานะในเรื่องของการสะท้อนนะครับ ให้อยู่ที่ผิวแบบ ที่ราบเรียบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าง่ายครับ แล้วก็ตัวกลางในตอนแรกของเรานี้ที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือจะเป็นตัวกลางที่ทึบแสงครับหมายความว่า ถ้ามีแสงเดินทางจากตัวกลางหนึ่งเข้ามาเจอตัวกลางนี้ก็คือตัวกลางที่สองที่ว่านี้ แสงมันจะเข้าไปต่อไม่ได้ครับ มันจะผ่านเข้าไปไม่ได้เพราะนั้นทางเดียวที่เกิดขึ้นได้ก็คือมันจะต้องสะท้อนออกไปครับ เพราะฉะนั้นการสะท้อนมันจึงเป็นการที่แสงนั้น มันเดินทางจากตัวกลางหนึ่งไปเจอตัวกลางตัวที่สองแต่มันไปต่อไม่ได้มันก็เลยต้องย้อนกลับและเคลื่อนที่กลับไป ในตัวกลางเดิมที่มันมา แล้วมันก็จะมีรังสีตกกระทบครับกับรังสีสะท้อน โดยจุดที่แบ่งแยกกันเป็นรังสีตกกระทบกับรังสีสะท้อนก็คือตำแหน่งที่รังสีของแสงมันมา เจอกันกับตัวกลางตัวใหม่ ก็คือตำแหน่งนี้นะฮะ รังสีที่มาก่อนเจอตำแหน่งนี้เนี่ยเราเรียกว่ารังสีตกกระทบหลังจากตำแหน่งนี้เราเรียกว่ารังสีสะท้อนณจุดที่แสงมันมาตกกระทบตรงนี้นะครับถ้าเราลากเส้นที่ตั้งฉากกับ พื้นผิวนะนี่คือพื้นผิวนะสัมผัสนะครับที่เป็นแบบราบเรียบ ถ้าเราลากเส้นปะตรงนี้ให้ตั้งฉากนะฮะกับพื้นผิว ดังกล่าวนี้พื้นผิวรอยต่อ นะ สมัยก่อนเราเรียกว่าเส้นตัวนี้เป็นเส้นปกตินะฮะเหตุผลเพราะว่าเราภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า normal normal นั้นในทางคณิตศาสตร์นั้น นอกมันแปลว่าตั้งฉากได้ด้วยครับ นั้น ปกติในที่นี้ในทางคณิตศาสตร์แปลว่ามันตั้งฉากกับรอยต่อครับสมัยก่อนศัพท์บ้านเราก็จะใช้คำว่าเส้นปกตินะครับแต่สมัยนี้เขาพยายามเลี่ยงเส้นปกติก็จะใช้เป็นเส้นตั้งฉาก นะตรงตำแหน่งที่เกิดการตกกระทบของแสงนะ นั้นเราก็เรียกมันว่าเป็น normal line นะฮะ คราวนี้ เส้น ตั้งฉากตรงนี้นะครับมันจะเป็นเส้นสำคัญที่ใช้อ้างอิงมุมต่างๆต่อจากนี้เป็นต้นไปนะไม่ใช่ผิวรอยต่อนะครับแต่เป็นเส้นนี้ครับเส้น normal line นี้ นะ โดย ถ้าเราเอาเส้น normal line นี้เป็นหลักนะครับรังสีตกกระทบนะครับมันจะทำมุมมุมหนึ่งครับกับเส้นปกติ หรือว่าเส้น normal line ตัวนี้ที่เราเรียกว่าเซตาหนึ่ง รังสีสะท้อนนะครับ มันจะทำมุมกับเส้นตั้งฉากตัวนี้เช่นกันนะครับและถ้าเราเรียกมันเป็นเซตาหนึ่งพรามนะครับ เซตาหนึ่งนี้มันเป็นมุมของรังสีตกกระทบเราก็จะเรียกว่ามันเป็นมุมตกกระทบครับ ส่วนเซตาหนึ่งพรามตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากการสะท้อนเพราะนั้นเราจะเรียกว่ามันเป็น มุมสะท้อน และสำหรับการสะท้อนของผิวที่ราบเรียบนะครับกฎของมันง่ายมากครับก็คือว่ามุมตกกระทบนั้นจะมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ นี่คือกฎแรกในธรรมชาติของการสะท้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ในกรณีที่ผิวราบเรียบนั้นเส้นตั้งฉากนะมุมตกกระทบและมุมสะท้อนก็จะเป็นอย่างที่เห็น อันที่จริงแล้วพื้นผิวที่ไม่ราบเรียบนะครับกฎของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพียงแต่ว่าความยากของพื้นผิวที่ไม่ราบเรียบก็คือว่าณตำแหน่งที่ แสงมาตกตกกระทบอะครับ คราวนี้เส้นปกติของเราเนี่ย มันจะต้องดูตามตำแหน่งของพื้นผิวนะอย่างในรูปนี้นะเส้นปกติมันก็จะ เอียงๆนะครับ เพราะนั้นการสะท้อนมันก็จะเทียบกับเส้นปกติ แต่มุมตกกระทบก็จะเท่ากับมุมสะท้อนอยู่ดีครับ เพียงแต่ในกรณีของพื้นผิวที่มันขรุขระเนี่ย เส้นปกติที่ตำแหน่งต่างๆ มันมีการวางตัวแตกต่างกันไป ดังนั้นเส้นปกตินั้น มันจะต้องดูที่แต่ละตำแหน่งตำแหน่งไปนะครับ มัน อ้างอิงตามตำแหน่งที่แสงมันไปตกกระทบณตำแหน่งนั้น เราค่อยลากเส้นตั้งฉากและดูว่าเป็นเส้นปกติ ของตำแหน่งนั้น โอเคครับ ในเรื่องของการสะท้อนกฎของมันก็มีเท่านี้นะฮะ ในคลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ